ลูกอ่านภาษาอังกฤษออก เพียง 370 บาท จ่ายแค่ครั้งเดียวค่ะ ให้เด็กๆเรียนโฟนิกฝึกผสมเสียงสะกดอ่านง่ายๆ ได้ที่บ้านด้วยตัวเองค่ะ แค่ 370 บาท ได้ทั้ง แบบฝึกหัด 1 เล่มจำนวน 101 หน้าค่ะ พร้อมเรียนผ่านคลิปสอนใน Facebook กลุ่มปิดกว่า 100 คลิปค่ะ คลิปสอนในกลุ่มปิดเรียนได้ไม่จำกัดเวลาด้วยนะคะ
นะคะเริ่มเลยค่ะ R A N rain แปลว่าฝนนะคะ แล้วค่อยมาเขียนตอนเขียนช่องที่ 1 ก็สะกดไปด้วยอีกครั้งนะคะ R A N rain แล้วค่อยมาแยกนะคะ ช่องพยัญชนะต้น สระ แล้วก็ตัวสะกดค่ะ พยัญชนะต้นของเรานะคะ ตัว R เสียง R นะคะ สระคือ AI เสียง A ตัวสะกดคือตัว N เสียง N คำอ่านค่ะ R A N rain R A N rain แปลว่าฝนค่ะ
ผลตอบรับจากผู้ปกครองที่ซื้อคอร์สเรียนนี้ไปค่ะ หากสนใจสมัครหรือสอบถามเพิ่มเติมสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ โปร 370 บาทมีจำนวนจำกัด รีบๆสมัครได้เลยนะคะ